ภาครัฐเนี่ยโอเคแหละภาครัฐก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณไปอบรมไป train เพื่อหาความรู้มาเทคโนโลยีเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันมาจากภาคเอกชนเราไปเอาเทคโนโลยีภาคเอกชนมาเรียนมาสอนเด็กเพื่อเตรียมเข้าไปสู่อุตสาหกรรมคือไปเซิร์ฟภาคเอกชนเหมือนเดิม
ปีหน้าเนี่ยนะตอนนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอหลักสูตรใหม่ นะเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้านั้นซึ่งคาดว่าจะรับนักศึกษาในปี 2567 ครับ
แค่เปลี่ยนวิธีคิดก็เกิดธุรกิจใหม่ The Solution
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนทั้งสองท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมเจนวิไลศิลป์นะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิครับ
ผมเกษียณอายุราชการแล้วนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงศ์ยืนก็ปัจจุบันก็เป็นวิทยากรที่บรรยายทางด้าน EV ให้กับหน่วยงานต่างๆแล้วก็ได้มาช่วยที่ศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมยานยนต์ไฟฟ้าที่พศเกษมได้กำกับดูแลอยู่
อยากจะสอบถามว่าที่นี่เปิดสอนอะไรบ้างครับ
วิชาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยนะครับตอนนี้เราเปิดอยู่2หลักสูตรนะคือหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล นะครับกับครุศาสตร์กรรมบัณฑิตวิศวกรรมเครื่องกลเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างก็คือหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลนั้นก็คือผลิตวิศวกรนะออกไปงานประกอบการส่วนครุศาสตร์กรรมบัณฑิตวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย ผลิตบัณฑิตไปเป็นครู นะในวิทยาลัยอาชีวศึกษาต่างๆ
ที่นี่มีนักเรียนเยอะไหมครับอาจารย์
แต่ละสาขาวิชาก็จะมีแผนรับนักศึกษาปีละ30คนนะครับแล้วก็เราก็รับนักศึกษาได้เป็นไปตามแผนนะครับก็มีทั้งภาคปกติและภาคสมทบด้วย นะครับที่จะเข้ามาแต่ละหลักสูตร
มีหลักสูตรเฉพาะที่เป็นของ EV ด้วยใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับ EV เนี่ยเราจะสอดแทรกอยู่ในหลักสูตรครุศาสตร์กรรมบัณฑิตสาขาวิชาเครื่องกลนะครับส่วนหลักสูตร EV โดยเฉพาะเนี่ยเราอยู่การพัฒนาและกำลังเสนอสภามหาวิทยาลัยนะเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้านั้นซึ่งคาดว่าจะรับนักศึกษาในปี 2567 ครับนะซึ่งจะเปิดรับในปีหน้านี้เองนะปี 67 ครับ
อะไรทำให้เกิดสาขาวิชานี้ครับ
คือจริงๆเนี่ย สาขาวิชาเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่าปัจจุบันเทรนด์ของโลกเทรนด์ของประเทศมันไปทางยานยนต์ไฟฟ้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองภาคเอกชนเองได้มีการตื่นตัวเรื่องนี้ค่อนข้างมากและรวมทั้งสถานการณ์โลกมันทำให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความสนใจมากทีนี้ในประเด็นของวิชาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราเองเราเป็นสถานศึกษาที่ต้องผลิตคนออกไปเพื่อ support อุตสาหกรรมที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าและรวมทั้งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการผลิตเรื่องการบริการ นักเรียน อาชีวะหรือแม้แต่กลุ่มราชมงคลหรือมหาวิทยาลัยทั่วๆไปก็แล้วแต่ที่เปิดในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลจะต้องให้ความรู้นักศึกษาในเรื่องเหล่านี้ เขาต้องรู้ว่า basic ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างและอะไรที่มันเป็นอันตรายเนี่ยซึ่งเรื่องเหล่านี้ มันจำเป็นที่ต้องสอนให้เขารู้และรวมทั้งการแก้ปัญหา
เกี่ยวกับ EV นะครับมีความยากง่ายกว่ารถยนต์น้ำมันไหมครับ
จริงๆถ้าถามผมเนี่ยนะโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่ามันความยากง่ายมันพอๆกันไม่ได้มีอะไรยากกว่ากันไม่มีอะไรง่ายกว่าเพียงแต่ว่า เราเข้าใจ structure โครงสร้างของรถยนต์มากพอไหม ถ้าเราเข้าใจเนี่ย มอเตอร์ก็เทียบกับเครื่องยนต์ ICE เพียงแต่ว่าแทนที่มันจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เราไปเติมที่ปั๊มไอ้นี่เราก็เติมที่ปั๊มกันแต่เราเติมพลังงานไฟฟ้าเข้าไปที่แบตเตอรี่ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่มันยากกว่าหรือง่ายกว่า ในความเห็นผมนะเพราะว่ามันมีเทคนิคเฉพาะอย่าง
วิชาที่เปิดใหม่เนี่ยคาดว่าจะเกิดประโยชน์อะไรต่อสังคมบ้างครับ
ก็คือที่เราเปิดหลักสูตรมาเนี่ยก็เพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ไฟฟ้าไปเพิ่มขึ้นซึ่งว่าตอนนี้เราเห็นว่ารถไฟฟ้าก็เริ่มมีจำหน่ายในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็แนวโน้มก็ไม่น่าจะ drop ลงละน่าจะพุ่งขึ้นอย่างเดียว ดังนั้นการเตรียมนักศึกษาที่ออกไปเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นจากปัญหาที่ผ่านมาที่ภาคอุตสาหกรรมขาดแรงงานด้านช่างอุตสาหกรรมเนี่ยนะเราก็พยายามผลิตบัณฑิต ให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ ซึ่งที่ว่ายานยนต์ไฟฟ้าณวันเราคุยณวันนี้เป็นเรื่องใหม่ แต่อีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แล้วตอนนี้คนเริ่มพูดประชาชนทั่วไปเริ่มพูดถึงยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแต่ช่างซ่อมก็ยังมีน้อยอยู่
สำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ครับต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับหลักสูตรที่เราเปิดรับอยู่เนี่ยนะครับก็คือรับนักศึกษาที่จบปวช.ด้านช่างอุตสาหกรรม นะครับทุกสาขาวิชากับนักศึกษาที่เรียนม.ปลายทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกันมาเรียนร่วมกัน นะครับนั่นคือในแต่ละปีรับ หลักสูตรละ30 คนในที่พูดหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่เราจะเปิดในปีหน้าเนี่ยในปีที่2เนี่ยเราจะมีอีกช่องทางหนึ่งคือรับนักศึกษาที่จบปวช.ด้านช่างอุตสาหกรรมรับมาเรียนเทียบโอนหน่วยกิตก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในหนึ่งหลักสูตรเราจะรับนักศึกษา2กลุ่มสรุปก็คือกลุ่มหนึ่งคือจบปวช.ช่างอุตสาหกรรมกับม.ปลายกับกลุ่มที่2คือจบทางด้านช่างอุตสาหกรรมระดับปวส.มาเทียบโอนหลักสูตร4 ปีนะคือช่องทางการรับนักศึกษาครับ
แล้วคนนอกสามารถเข้ามาเรียนหรือเข้ามาอบรมได้ไหมครับ
ในประเด็นของคนนอกเนี่ยนะคณะก็มีหลักสูตรนะครับที่เราเปิดอบรมให้รับจากบุคคลภายนอกนะครับเป็นโอเพนนะคือเราจะมีคอร์สอบรมที่เปิดผ่านทางเว็บไซต์ที่เผยแพร่ออกไปว่ารับอบรมต่างๆนะครับในแต่ละรุ่นนะซึ่งเราจะมีแผนดำเนินงาน ก็ประมาณตอนนี้แผนเนี่ยเรายังไม่ได้เขียนแผนยาวนะก็คือก็ สำรวจความต้องการเป็นช่วงระยะก็ประมาณ2 เดือนก็จะอบรมให้1รุ่นนะโดยเก็บค่าอบรมนะครับ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนอะไรบ้างไหมครับ
โอ้อันนี้ อันนี้อยากมากเลยนะอยากมากเลยรัฐควรต้องจริงจังมากกว่านี้นโยบายภาครัฐเนี่ยคือโอเคปัจจุบันนี้เราเห็นแล้วว่ามันเริ่มชัดขึ้นมาแล้วล่ะแต่ยังไม่เจนมันควรจะต้องชัดเจน เช่นนโยบายภาครัฐต้องประกาศชัดเจนเลยว่าประเทศไทยเนี่ย รถยนต์ ICE จะต้องหมดไปภายในปีอะไร เพื่อที่มันจะได้ไปกระตุ้นให้ภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมเนี่ย เขาต้องปรับตัวเพื่อรองรับแผน แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะผมเห็นแต่เพียงแต่ว่าแผน 30-30 นะ ถ้าปี 2030 มีเปอร์เซ็นต์ลดเท่านี้เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ทีนี้ในส่วนของสถานศึกษาเองเนี่ย จริงๆมันการสนับสนุนมันควรจะมี2ส่วน 1 ภาคเอกชน 2 ภาครัฐ นะครับภาครัฐเนี่ยโอเคแหละภาครัฐก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณ เรื่องให้บุคลากรไปพัฒนาอะไรต่างๆเหล่านี้ไปอบรมไป train เพื่อหาความรู้มาแต่ในขณะเดียวกันภาคเอกชนเนี่ยเพราะว่าเทคโนโลยีเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันมาจากภาคเอกชน เทคโนโลยีมันไม่ได้เกิดในมหาวิทยาลัย เพราะนั้นเท่ากับทุกวันนี้จริงๆการเรียนการสอนเราเนี่ยเราไปเอาเทคโนโลยีภาคเอกชนมาเรียนมาสอนเด็กเพื่อเตรียมเข้าไปสู่อุตสาหกรรมคือไปเซิร์ฟภาคเอกชนเหมือนเดิม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเนี่ยหลายๆคนก็มักจะบ่นว่าบางทีเด็กไปแล้วอาจจะทำงานไม่ได้ต้องไป train อีกเสียเวลาซึ่งถ้าภาคเอกชนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะเทคโนโลยีไม่หวงนะ มีอะไรก็ให้มหาวิทยาลัยเพื่อมา train มาฝึกคนเพื่อที่จะเอาไปทำงานกับเขาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอะบางที่ก็สนับสนุนทุกครั้งที่เรา request ไปเราขอไปเนี่ยส่วนใหญ่จะให้แต่หลายๆที่ก็ไม่ให้นะซึ่งมุมมองของภาคเอกชนเนี่ยยังไม่เปิดกว้างคืออยากให้ได้รับการสนับสนุนทั้งสองฝั่ง หรือในบางแห่งเนี่ย คือผมเชื่อว่าทำได้เพียงแต่ว่า เขาอาจจะยังมองภาพไม่ออกจริงๆแล้วการ support มหาวิทยาลัย support การศึกษาเนี่ย เขาสามารถนำไปเป็น ประโยชน์เขาได้ในเรื่องของเรื่องภาษี เพราะมูลค่าในการสนับสนุนเนี่ย บริจาคให้สถานศึกษาเนี่ย มันเอาไปหักภาษีเป็นค่าใช้จ่ายได้ ใช่ไหมซึ่งตรงนี้ หลายๆหลายๆภาคส่วนก็ยังไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่เรื่องพวกนี้ เราอยากได้นะไม่รู้ว่าเสียงนี้จะไป ถึงภาคเอกชนบ้างถึงภาครัฐบ้างหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากได้รับการสนับสนุน
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนทั้งอยากเป็นนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะอบรมเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็สำหรับนักศึกษาที่สนใจเข้าศึกษานะครับก็สามารถ เข้ามา รับทราบข่าวสารในการเปิดรับสมัครนักศึกษาเนี่ยได้จากทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือ www.rmutsb.ac.th นั่นคือเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์การรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ส่วนในส่วนของหลักสูตรอบรมระยะสั้นนะครับที่ทางสาขาจัดนะครับ ก็จะมีผ่านทางโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE ที่ในกลุ่มที่สามารถเราเผยแพร่ไปได้เป็นสาธารณะครับ ก็จะมีประชาสัมพันธ์ออกไปครับ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ